ครับเพื่อนๆนะครับ หลังจาก พาเพื่อนๆมาเพาะเมล็ดฟักทองเงือกสองใจนะครับ นี่ครับสิบเม็ดตอนนี้เป็นมาแล้วสามเมล็ดนะครับ ดังนั้นนะครับ อันที่เป็นแล้วเราจะขยายกระถางเลยนะครับ กระถางนี้ก็ เป็นปุ๋ยนะครับ ผสมกับดินเนาะเป็นปุ๋ยที่เราหมักมาแล้วสามเดือนนะครับ ใส่จุลินทรีย์นี่มีเปลือกไข่ด้วย ใส่จุลินทรีย์ใส่เรียบร้อยนะครับ เปลือกไข่นี่ก็เป็นเปลือกไข่ที่แห้งดีแล้วนะครับ และผสมกับดินเดิมนะครับ ดินที่มีอินทรีย์วัตถุสูงนี่ครับเพื่อนๆดำๆอยู่ข้างล่างนู่นนะครับ นี่ นี่นะครับดำๆนี่นะครับ ดังนั้นนะครับ จัด อินทรีย์วัตถุจัดอาหารให้เขาเต็มที่ครับเนาะ นี่นะครับ แล้วก็ตามด้วยนี่ครับเพื่อนๆ กล้วยนี่ครับ เผื่อเข้าสู่หน้าแล้ง เขาต้องการความชื้นนะครับ กล้วยนี่ก็จะช่วยเก็บความชื้นในดินให้ด้วยนะครับ ทำครบวงจรสักขนาดนี้นะครับแล้วก็ เอาเมล็ดนะครับ ที่เพาะแล้วเกิดแล้วนะครับ อันนี้ประมาณ สองอาทิตย์นะ ผมเห็นเขาลง ที่มันออกใบมาแล้วเนาะนะครับ แต่ตอนนี้เราเอาอย่างนี้แหละนะครับเพื่อนๆเลยเนาะ มาดูกันนะครับว่ารากออกเยอะไหมนะครับ ประคบประงมประคับประคองนี่ครับ รากออกเยอะแยะเลย นี่นะครับ รวมๆครับรวมๆครับปั๊บ นี่ครับผม ค่อยๆประคองลงไปครับ กระถางนี้นะครับก็จะลงสักสองต้นนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ครับเพื่อนๆ ประคองครับ นี่ครับ รากขาวๆกำลังออกครับ นี่นะครับเราก็บำรุงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราเอาปุ๋ยเอาดินใส่เพิ่มมานะครับ ฟักทองเงือกสองใจนะครับเป็นฟักทองที่ ได้รับคำ นิยมชื่นชมว่าอร่อยที่สุดนะครับเนาะ หวานแล้วก็ เหนียวนุ่มนะครับ ตอนนี้เราตกเป็นเหยื่อของโฆษณานะครับแต่ก็อย่าให้โฆษณานั้นเป็นจริงเนาะเพราะเราก็จะได้พัฒนานะครับ การเกษตรนะครับไปด้วยกันนะครับ ฟักทองเงือกสองใจนะครับใส่กระถางนะเดี๋ยวเราทำค้างให้เขานะครับ นี่ครับผม ลงกระถางนะครับ กระถางที่หนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราขยับออกก่อนนะครับ นี่ครับ อีกกระถางหนึ่งครับ ดูรากสิครับนี่ทะลุถุงแล้วฮะ นี่ครับ รากสมบูรณ์มากนะครับ ประคองก้อนดินดีๆครับ เขาจะได้ไม่ช้ำอ่า ลงเสร็จก็กลบลงครับ เพื่อนๆครับ ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ จะเข้าสู่ฤดูการปลูกผักสวนครัวกันแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ ทางเลือกของเราคือฟักทองนี่นะครับ เราก็จะเป็นพืชที่เราจะปลูกนะครับเนาะโดยเฉพาะฟักทองพันธุ์ดีๆนะครับ ที่เราศึกษากันอยู่เนาะนะครับ นี่คือหนึ่งในฟักทองพันธุ์ที่เราศึกษานะครับ เงือกสองใจครับ